รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน 02-466-9955
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะคะ ซึ่งเราพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ กับสาระต่างๆ ที่เรามามอบให้กับคุณผู้ชมนะคะคัดสรรมาในเรื่องของความรู้แล้วก็ความบันเทิงที่สอดแทรกเข้ามาวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มนครปฐม
อากิมเยือน
เป็นอะไรเป็นอะไรเฮียเป็นอะไร
ก็ไม่เป็นอะไรหรอกอ่ะก็ตกใจนิดหน่อยอ่ะ
อะไรอยู่กันมานานยังตกใจกันอีกเหรอ
ก็ มาโทษยังจะมาย้ำอีก มันยังไม่ชินเท่าไหร่อ่ะสิ อากิมเยือนก็เลือกขี้เล่นอยู่เรื่อยเชียว
เดี๋ยว
อ่ะ
เฮีย ชื่อมันแปลกๆอยู่นะ
แปลกยังไง
ไออากิมเยือนเนี่ย
แหม ก็ว่าเป็นคงจริงหรือเป็นคงไทยมาผสมพันธุ์กัน มาแต่งงานกันมันก็เป็น กิมเยืองไง
กิมเยือง
กิมเยือง
เฮียอยากพูด เพี้ยนนะ
ทำไมเหรอ
เป็นกิมเลื้อนเนี่ย มันหมาชัดๆเลย
มันรู้ไม่ใช่หมาเหรอ
ไม่ใช่หมาไม่ใช่หมา
<laughs> ว่าถามจริงๆนะกิมเยืองนะเลื่อยตายมานานยังวะ
ก็3 วันแล้วนะเฮีย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายรู้ นี่กิมเยืองเอ้ย เราสองคนเนี่ยเราก็แต่งงานเป็นครอบครัวกันมานานแล้วนะ ว่าเนี่ยอุตส่าห์ดั้งด้นมาจากเมืองจริงมาจากเมืองสัวเถานะล่องเรือสำเภามาทางแม่น้ำแยงซีเกียงออกอ่าวไทยแล้วอ้วก็มาขึ้นที่ท่าพระจันทร์
เรามาได้กันที่ตรงนั้นเลยตรงต้นมะขาม
ถูกต้อง คนบ้าอะไรจะมาได้กันง่ายขนาดนั้นเราก็มาแต่งงานกันหรืออัวยังนึกถึงวังนั่งไม่หายเลยวังชื่นคืนสุขของเราแต่ว่าเนี่ยรักเรือเพราะว่าเรือไม่รังเกียจอัวว่าตอนนั้นอัวเดินทางมาจากเมืองจริงนะหรือก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอัวนี่มีแค่เสื้อผึ่งหมองใบ
แล้วตอนนี้
เรือหมองอย่างเดียวเสื้อหาย <laughs> อัวรอเล่งเดี๋ยวนี้เราก็ร่ำรวยแล้วมีลูกสาวแล้วนะลูกสาวเราก็มันก็โตเป็นสาวแล้ว เราก็รวยมีเงินมีทองมีโรงงานมีบริษัทมากมายว่าก็อยากให้เอียแต่งงาน เป็นปังเป็นฝาสักทีนะ
เป็นฝั่งเป็นฝา ไม่ใช่ท่าเรือนะ
ไม่ใช่เป็นฝั่งเป็นฝาฝาหมายถึงจะทำฝาโลงให้ลูกน้องไง
อยากไม่ตาย
<laughs> มันก็ถามทำไมก็ไม่รู้มันจะได้หมดห่วงไง นี่ หรือว่า อาสมบัติเนี่ยนะ อีเป็นคนดีไหม
คงดี
หรือเห็นดีด้วยไหมอากิมเลือน อะไร
นั่นแหละว่าแล้ว เรียกผิดจนได้เฮีย
เอากิมเยื้องเอากิมเยื้อง อาสมบัติเนี่ยก็อีกเอานะมาพอดีอาสมบัติมา คุยกัน
เอาสวัสดีครับเท่าแก่สวัสดีครับอาซอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ สวัสดีครับวักดีวักดี มาก็ดีแล้วมันกำลังพูดถึงเลยอยู่พอด
อืมครับครับ
ี โอ้โหเอาอีกแล้วบอกอย่าไปชะโงกหน้ามาทำไมมันใกล้เกิน
ก็อยากจะรู้ไง
โอ้โหตกใจหมดเลยอูนึกว่างูขว้างค้อน
แหมแกเนี่ยสรรหามาพูดจริงๆ ไอ้งูข้างค้อนเนี่ย มันหน้าตายังไง
หน้าตาเหมือนเรือนี่แหละ
เออเฮ้ย
ไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคย
แล้วก็หัวกับหางมันเท่ากันนะ
เออ
ไม่เคยเห็นไปหาดูหลังบ้างมี
หลังบ้านนะหัวไปก่อนนะ
ไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> สมบัตินะ เลยเนี่ยเป็นคนดีนะขยันขันแข็ง <laughs> เอาอีกแล้ว หันหน้าไปทางโน้นบ้าง เลยเนี่ยขยันทำมาหากินอ้วนชอบเลย
ครับ
อ้วนเนี่ยก็ อากิมยังเนี่ยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อากิมเยอะ
เป็นไงเป็นไง
ก็ชอบเลยเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ลูกสาวอ้วนเนี่ยมันก็ยังเป็นศพอยู่อ้าวว่าทำยังไงนะเลือ ชอบลูกสาวอ้วนไหม
โอ้ผมไม่กล้าครับ เพราะผมเป็นคนจนนะครับ ลูกเท่าแก่สูงกว่าผมเยอะเลย
สูงที่ไหนมันเตี้ย
ไม่ใช่ฐานะครับ
อ๋อเหรออ๋อ
ครับ
นั่นเพื่อนเรือ
อืม
มันพูดเป็นไหมเนี่ย
แล่งได้ครับ
เอาแรงใจเอาเป็นคน
เป็นคนเนื้อครับ
เนื้อ
เนื้อชุมพรครับ
โอ้โหแล้วก็ไม่บอก
อืม
ผมนอกจากพูดได้ร้องเพลงได้ด้วยนะครับ
เป็นนักร้องอ่ะ
ใช่ครับ
แหมดีดี วะเชียร์หรือเต็มที่เป็นคนดีหรือเป็นคนดีเนี่ยอยู่กันไปอยู่กันไปเดี๋ยวก็รวยขึ้นมาได้
ครับ
อย่างเงี้ยว่าเนี่ย ชอบเรือแหละ แต่อาหมวยเขาจะคิดยังไงว่ายังไม่รู้เลย อาหมวยเอ้ย
เอาหมวย
เอามานี่สิอาหมวย มาลูกมา
ว่าไงป้า
เนี่ยอาสมบัติอีมาหาเนี่ย เนี่ยอาหมวย ป้ามาเนี่ยก็อายุมากแล้ว เมื่อไหร่จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้แต่ป้ายังไม่ค่อยตายหรอกแต่จะให้มาหรือตายก่อน
2 วันเอ้ย
2 วันอะไร
ยังไม่ตาย
2 วันอะไร
2 วันตายไง
ก็เป็นห่วงลืออยากให้ลือเนี่ยตายภายใน2 วัน
เท่าไหร่
อยากให้ลือแต่งงานภายใน2 วัน 7 วันอะไรอย่างนี้
ไม่เอาอ่ะ
นี่อาสมบัติเนี่ยเป็นคนดีนะชอบเขาไหมชอบไหม
หนูไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบ หนูตรงอย่างหนูต้องแบบ ประเภท ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าของฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่เลยเหรอ
ใช่
อ๋อสมบัตินี่เขาจนก็จริงแต่เขาขยันนะ อยู่ๆกันไปมันก็รวยขึ้นมาได้นะ
เนี่ยหนูชอบแบบรวยเลย รวยขึ้นมาไม่เอาต้องรวยเลย
อืมอ๋อ
รวยเลย
รวย
ไม่เอาละ
ใครจะโชคดีเหมือนเลยเนาะ
หนูไม่อยากพูดแล้วหนูไปคาเฟ่หาเพื่อนดีกว่า
อ้าว อ๋อ
เป็นยังไงแย่
ก็สงสารเอียสิ เอาเงี้ย ลือไปหาวิธีทำให้อาหมวยเนี่ยชอบลือให้ไล่เลยกันแล้วกันนะถ้าอาหมวยชอบปุ๊บเนี่ยว่าแต่งงานให้ลือปั๊บเลย ดีไหม
ครับดีครับ
พยายามนะ
ตั้งใจครับ
ว่าเอาใจช่วยนะ
ครับโอเคครับตั้งใจครับ
ว่าจะบอกเฮ้ย จะมาชะโงกเราทำไมอีก
ก็จะดูไงเนี่ย
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
อะไรอยู่เฮีย
ลือเข้าไปก่อน
ทำไมอ่ะ
กัดคอกูแล้วทำไงอ่ะจะผาแล้ว
โอ้โหแค่นี้ยังวังเวงกันอีกเหรอ อยู่กันมาหลายปีแล้วนะเฮีย
ก็หลายปีแต่มันยังไม่เมาไม่เมาก็วังเวงถ้าเมาหน่อยก็ไม่ค่อยวังเวงเท่าไหร่
ไม่ต้องตอนเมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมพอลื้อย่างเข้าบ้านปุ๊บบ้านเริ่มเงียบเหงาเลย เบ้า นั่นหมาหอน
ยังไม่ตาย
เอานะเอานะสู้ๆนะ
เฮ้ยทำยังไงดีให้เขาหลงรักเราได้อะ
ผมมีของดีลูกพี่
ยังไงบอกมา
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาหรือพี่จะเอาหมาเอาแมว
ทำยังไง โอ้ไม่เอาสิเอาจริงดิ
โอเคท่องตามผมนะครับพุทโธจับจิตธัมโมจับใจ
พุทโธจับใจ
สังโฆรักใครรักกูลงกู
โอ้
แค่นี้พี่
หลงแน่นอน
เรียบร้อยทุกราย
งั้นไปกัน
ไปกันเลยพี่
มา มา
จริงๆแล้วอ่ะพี่สมบัติก็เป็นคน ใจดีนะ อืม หิวอะไรไหมอ่ะ
จะ โอ้จะดีเหรอ
ไม่เป็นไรอีกหน่อยเราก็เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วอ่ะ
โอ้ยเรา
แหมไม่ต้องอายหรอก
ไปดีกว่า
หิวอะไรไหมเดี๋ยวน้องไปหา
ไม่อยากเป็นก้างขวางคอ
มันจะดีเหรอเพราะว่า
ดีสิเดี๋ยวน้องไปทำให้
มันรู้สึก พี่รู้สึกละอายใจนะ
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวปูเข้าไปทำให้นะปูทำกับข้าวอร่อยด้วย
เหรอ อืมจะดีนะแน่นะ
แน่
อืม
แน่ ถ้าพี่ชิมแล้วจะติดใจ
แหมเรียงกันยังหัวปลาสร้อยเลยมานี่ก่อนนี่ก่อน
เขาว่าหรือ
ว่าไอ้เฮียนั่นแหละ
ว่าสามคนนี่แหละ ไปไปไป แม่นี่ก็เป็นหนึ่งในบทเพลงของ น้องต้นมนทัศน์นะชื่อเพลงอะไรนะ
คาถามหา
อยากให้เธอหลงต้องใช้มนต์คาถาไหน ต้องใช้คุณไสยหรือต้องใช้เงินทอง พี่ไม่ร่ำรวยไม่ได้แขวนทองไม่ได้มีเงินเป็นกองไม่รู้ว่าน้องจะมองกันไหม พี่แทงแต่ปาล์มกรีดแต่ยางตอนเย็นจูงวัวข้างทางไม่ได้เดินห้างหารู้หาราอะไร ว่าอว่าอว่าแอแม่อยากจะได้ลูกสะใภ้แล้วพี่ก็อยากจะได้น้องมาเป็นคนรู้ใจ ไม่มีเงินจะเป กลัวว่าเธอจะเท มีแต่เพียงคาถามหาเสน่ห์ ว่าโอมนะเมตตายกมือพนมไหว้แล้วให้ทองนะโมสามจบ โอมเพียงพุทโธจับจิตธัมโมจับใจ สังโฆรักใครรักกูลงกูพุทโธมา
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบด
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ 02-466-9955
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนจับจุดเจาะใจคลินิกแพทย์แผนไทยใช้บัตรประชาชนใบเดียวช่วยชุบชีวิตชาวบ้านที่อุทัยธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ของฟรีมีจริง
สปสช.จัดให้
ฝากหัวใจพี่ไว้ที่อุทัย
ยกตัวอย่าง
บ้านนี้
เป็นอีกจุดที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติขึ้นทะเบียนให้แล้วคือคลินิกการแพทย์แผนไทยหมอเพชรรัตน์ที่ตำบลวังหินอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
คลินิกชุมชนอยู่ใกล้บ้านคนไข้เราเชิญชวนคลินิกเหล่านี้ให้มาขึ้นทะเบียนกับสปสช.ประชาชนก็มาใช้บริการใกล้บ้านใกล้ใจ นะครับรักษาหายก็สปสช.ก็มาจ่ายเงินแทนพี่น้องประชาชนครับ
ชาวบ้านเจ็บป่วยมารักษาฟรีได้เลยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ใช้แรงงานหนักปวดเมื่อยล้า
ที่ว่าใกล้บ้านใกล้ใจมันจริงแล้วใช่ไหมครับ
เดิมเราต้องเดินทางไปไกลตอนนี้เดินทางมาผ่านป่ากล้วยครับ
ฮะ
ถึงสถานบริการคนไข้ที่เดินมาบอกเดินผ่านป่ากล้วยมาหน่อยเดียวครับ ถึงสถานบริการได้แล้วครับผม
ไม่ต้องไปให้ไกลบ้านตัวเองอยู่ในหมู่บ้านของเรานั่นละคลินิกนี้
สามารถเป็นทางเลือกให้เขาได้ถ้าเขาปวดเขาเดินเข้ามานวดแล้วเขาไม่ต้องเสียตังค์เขาก็จะลดการกินยาลงถือว่าดี
ไปน้องฉางผ่านพักฟื้นเป็นเดือนพอมานวดนี้ก็ดีแล้วเราก็ไม่เสียงานเราด้วยอย่างเงี้ย
ต่อไปนี้หมอจะมีอยู่ทุกที่
ข้างข้างบ้านเราก็มี
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าคลินิกของเอกชนตั้งอยู่ในหมู่บ้านชาวบ้านก็อยู่ตรงนั้นมันสอดอดอสะดวกดีครับ
รักษาฟรีมีจริงใช่ไหมครับมีจริงครับ
เมืองดีผู้คนมีใจไม่ต้องไปให้ไกลแค่อุทัยธานี เมืองพระชนกต้นราชวงศ์จักรีลุ่มสะแกกรังเมืองนี้ มากมีมนต์คลังงาย ข่าวดีๆกับพี่คำรณจะมีใจจนทุกคนต้องเจ็บป่วยรัฐป้องกันพวกเราล้มละลายเรื่องการรักษาก็เลยหาคลินิกฟรีให้อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีนะ <laughs> จะบอกให้เมืองดีผู้คนมีใจไม่ต้องไปให้ไกลแค่อุทัยธานี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอันดาค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ในตลาดจีนโบราณ ในตลาดจีนโบราณนี้ก็ยังมีร้านอีกเยอะแยะมากมายค่ะ หนูแนะนำบ่อน้ำให้นั่งถ่ายรูป นั่งพักพิง และก็ยังมีรถลาก บริการให้ทุกคนอีกค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายหัวค่ะ เรามาอยู่กันที่ร้านของก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียหัวกันแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนจะได้ชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียหัว มันอร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนต้องติดใจกับฝีมือของเฮียหัวแน่เลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับผมเปาอุ๋ยครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ น้องๆสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะค่ะ
ครับที่ผ่านไปก็น้องแอนดานะก็แนะนำเกี่ยวกับตลาด ที่มีบ่อน้ำนะให้คนนั่งพักพิงอาศัยไปแล้ว ตอนนี้ก็จะแนะนำประชาสัมพันธ์ประจำตลาดจีนนะครับ ก็คือคุณคิมนะครับ ให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับตลาดจีนครับเชิญคุณคิมครับเชิญจ้ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะขอเป็นตัวแทนของชาวชุมชนตลาดจีนโบราณบ้านชักแง้วนะคะซึ่งเราอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะเราเป็นตลาดชุมชนนะคะซึ่งชาวชุมชนทุกๆคนเนี่ยพร้อมใจกันนะคะทำอาหารอร่อยๆนะคะมาบริการนักท่องเที่ยวนะคะตลาดเราจะมีในทุกวันเสาร์นะคะเวลาบ่าย3 โมงถึง3 ทุ่มนะคะของทุกวันเสาร์ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมีโอกาสมาเที่ยวพัทยานะคะ ตอนเย็นๆอย่าลืมนะคะถ้าตรงกับวันเสาร์มานะคะที่นี่ท่านจะได้เห็นว่าโอ้โหเยาวราชแห่งพัทยาอยู่ที่นี่เองค่ะของเราห่างจากพัทยาใต้ประมาณ20กิโลนะคะเข้ามาจากถนนสุขุมวิทนะคะเข้ามาจอมเทียนซอย 13/1 นะคะเข้ามาประมาณสักไม่เกิน6กิโลนะคะท่านจะเจอชุมชนตลาดจีนช่างแง้วค่ะเรามีบริการที่จอดรถนะคะฟรีสำหรับทุกๆท่านนะคะหรือท่านอาจจะมาทางด่วนเลยนะคะทางด่วนลงในชุมชนของเราได้เลยก็เชิญชวนนะคะทุกๆท่านนะคะแล้วมาพบกันค่ะ
ครับผมเปาอุ๋ยนะก็เชิญชวนนะพี่น้องที่ดูรายการนี้อยู่นะครับ ก็มาเที่ยวตลาดจีนกัน นะครับ ทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยที่ดูรายการนี้นะ3 โมงเย็นนะถึง3 ทุ่มทุกวันเสาร์นะ ก็เชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ พอดีนะได้มาเจอเสี่ยตันนะ ก็ยินดีได้โอกาสนะ ให้เสี่ยตันได้พูดถึงตลาดจีนบ้านชากแง้วหน่อยนะครับก็เชิญชวนพี่น้องทางบ้านหน่อยนะครับเสี่ยตัน
ครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาตลาดชากเงี้ยวนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีแล้วก็เพิ่งรู้ด้วยเสียดายมาก เพราะว่า เพิ่งพาคิวเทมาเที่ยวเขาชีจันทร์นะเราก็ไม่รู้ว่า ตรงนี้ก็มีสิ่งดีๆ แล้วก็สิ่งมหัศจรรย์แล้วก็เป็นของ โบราณมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับ ก็อยากชวนทุกคนที่มีโอกาสมาเที่ยวพัทยาหรือแถวเขาชีจันทร์ก็แวะมาเที่ยวตลาด จีนชากเงี้ยวนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ
อ้าวเฮงๆ
อย่าลืมมาครับเฮงๆรวยๆทุกคนครับ
รวยๆจ้า ครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะทางช่อง 5 นะที่มาดูแลเราวันนี้นะครับนะเกี่ยวกับตลาดจีนโบราณบ้านชากแง้วก็เรียนเชิญนะให้มาเที่ยวกันวันเสาร์วันเดียวนะ3 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะไอพี่น้องทุกคนนะรวยรวยมาเที่ยวตลาดจีนแล้วขอให้รวยขอให้รวยเอ้าเฮหน่อยเฮ อ้าวเรียบร้อย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่าน คืองานบริการของเรา โทร 077 547 223 ถึง 6
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ 02-466-9955
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมกับภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่รับฟังสรุปการดำเนินงาน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สร้างเสริมสุขภาพจังหวัดเพชรบุรี โมเดลการแก้ปัญหาและลดสัดส่วนหนี้สินครัวเรือน ที่พัฒนาแนวทางจัดการหนี้ครัวเรือน โดยตั้งต้นจากการลดค่าใช้จ่ายบรรเทาสุขภาพ โดยเฉพาะเหล้าบุหรี่ การพนัน เพื่อแก้ไขปัญหาและลดสัดส่วนหนี้สินครัวเรือน โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะรองประธานกรรมการกองทุนสสส.คนที่ 1 ร่วมลงพื้นที่เพื่อรับฟังสรุปการดำเนินงานในครั้งนี้ด้วย
จากการได้พูดคุยและการดำเนินการลงพื้นที่ของสสส.การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เนี่ยตรงนี้ก็มาจะสอดคล้องกับในเรื่องของการ ลดเหล้า เลิกเหล้าลดบุหรี่เลิกบุหรี่นะเรื่องสิ่งต่างๆยาเสพติดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว และสิ่งสำคัญที่สุดเรื่องของการเล่นหวยในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยคนเล่นหวยน้อยอย่างหมู่2ตำบลหนองหญ้าปล้องเนี่ยมี149ครอบครัวมีคนเป็นหนี้แค่38ซึ่งแตกต่างกว่าที่พื้นที่อื่นๆนะครับก็ดีใจมากชื่นใจครับที่ว่าเราสามารถดำเนินการแล้วได้เห็นของการดำเนินการที่ต่อเนื่องมาแล้ว ได้ประโยชน์มากๆ
มาตรการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สร้างเสริมสุขภาพเป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญของสสส.ที่ผ่านมาสสส.ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั่วประเทศขับเคลื่อนงานลดปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นอาทิโครงการค้นหัวใจเพชรลดเหล้าในช่วงเข้าพรรษานำไปสู่การงดเหล้าตลอดชีวิตออมเงินได้กว่า120ล้านบาทลดการพนันเปลี่ยนเงินหวยเป็นเงินออมในโรงเรียนผู้สูงอายุกว่า150โรงเรียนนอกจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดรายจ่ายแล้วยังสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยสวนผักชุมชนลดรายจ่ายสามารถนำไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้ครอบครัวและชุมชนอีกด้วย
ที่จริงเราทำงานกับจังหวัดเพชรบุรีมาแบบหลากหลายมากๆ แล้วที่สำคัญคืออันที่เป็นตำบลสุขภาวะ เราได้ประมวลผลว่าช่วงที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมีเคสตัวอย่างดีๆ ที่วันนี้เราเห็นหลายหลายบูธเนี่ยนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เพชรบุรีทำไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะแล้วตอนนี้มันเริ่มเห็นผลผลิตแล้วสสเองเนี่ยมีความ อยากที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีพฤติกรรมที่ดี เพราะฉะนั้นคำว่าพฤติกรรมมันไม่ใช่แค่เรื่องการบริโภคอาหาร การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อย่างเดียวนะคะ แต่มันมองในองค์รวมด้วย เพราะฉะนั้นสสเองเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจเปิดกว้างนะคะ ว่าเราจะดูแลสุขภาพและหลังจากนั้นสุขภาพต้องบอกว่าสุขภาพเรื่องเงินก็เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งที่เราจะช่วยกันวางแผนได้ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับสาระที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ ก็หวังว่าจะได้ถูกใจกันนะคะ แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับหน้านะคะ จะมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรมาบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามกันหรือว่าสนใจในเรื่องอะไร ก็ส่งต่อมาบอกกับเราได้ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 15 นาฬิกากับร้อยเรื่องราววาไรตี้ทางททบ 5 สวัสดีค่ะ